คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลบ
สวัสดีครับ
กันละ
ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพยุงดีเขียวและครอบครัวศรัทธาของคุณสนั่นแทนรอดรับเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณพยุงดีเขียวและครอบครัวและศรัทธาของคุณสนั่นแทนรอดมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานในค่ำของคืนวันนี้ มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพยุงดีเขียวและครอบครัวให้คุณสนั่นแทนรอดทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรือง ศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโรจน์นาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ อ้าวก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้น เป็นเศรษฐีขี้เหนียวมีประโยชน์อะไร เพราะไม่ได้สร้างบุญใหม่เลย เศรษฐีใจบุญเนี่ย ได้บุญใหม่ได้ผลของบุญใหม่ และในความเป็นไปของชีวิตเนี่ย แหมมาเรียนถึงมหากุศลแล้วก็ ต้องใคร่ครวญพิถีพิถันอย่ารีบจบ เอาจิตที่เป็นมหากุศลแต่ละดวงเนี่ยนะเอามาเทียบมาเทียบมาเทียบกันดวงไหนดีที่สุด พยายามทำให้มันเอาดวงที่เราตั้งเป้าหมายไว้ดีที่สุดตอนนี้ทราบแล้วฮะดวงที่หนึ่งนะฮะ ดวงที่หนึ่งดีที่สุด พอดวงที่สองเป็นสสังขาริก แต่เป็นผู้ตามเขาเห็นไหมเป็นผู้ตามไม่ได้เป็นผู้นำดวงที่สามเป็นผู้นำแต่ขาดปัญญา ได้เป็นผู้นำแต่ขาดปัญญาเคยเห็นผู้นำที่ขาดปัญญาไหม เห็นเป็นผู้นำแต่ขาดปัญญา อาจารย์เป็นผู้นำแต่ขาดปัญญาเป็นไงครับต้องตั้งปุโรหิตาจารย์ขึ้นมา เป็นที่ปรึกษา เป็นผู้นำนะ แต่ต้องมีที่ปรึกษา คิดเองทำเองไม่ได้เฮ้ยทำไงดีวะ ทั้งที่ตำแหน่งยศถาอะไรสูงก็หมดแต่ขาดอะไรรู้ไหมขาดปัญญา นี่ครับต้องตั้งที่ปรึกษา แล้วไว้ใจได้ไหมที่ปรึกษา ส่วนมากที่ปรึกษาเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้นเนี่ย ดูพระเจ้าปเสนเนี่ย เฮฮาก็ฆ่าคน500ฆ่าช้าข้าวมาฆ่าวัวฆ่าแพะอย่างละ500 500 500เอาวะสั่งเลยตัดสินใจเลย โอ้ยประชาชนร้องไห้กันเสียงระงมขอให้ช่วยด้วยช่วยด้วย นั่นไงที่ปรึกษา ของพระเจ้าแผ่นดิน ดีนะมีมเหสีชื่อมัลลิกา พระองค์ตัดสินใจครั้งนี้ ได้ปรึกษาพุทธเจ้าหรือยังยังเลย เชิญเถอะไปค่ะไปเฝ้าพุทธเจ้าก่อนค่อยมาทำตรงนี้ เห็นไหมอ้าวดึงพระสวามีไปเข้าเฝ้าพุทธเจ้ากลับมาสั่งปล่อยหมด เชื่ออะไรกับที่ปรึกษา ฉะนั้นตอนนี้เราสร้างเหตุเนี่ยอย่าไปหวังที่ปรึกษาครับ เพราะที่ปรึกษาส่วนมากมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ เอ้าผู้นำประเทศชาติบ้านเมืองเราอะ เสียเพราะที่ปรึกษารู้จักเท่าไหร่ ก็ไม่กินไม่แล้วแต่ที่ปรึกษาไปครับ มันไม่กินอย่างเดียวมันโกยด้วย <laughs> บ้านเมืองล่มจมเพราะอะไรโธ่ดีทุกอย่างแต่ข้างหลังอะ มันสนุกกันเลย เนี่ยมาจากอะไรครับ มีบุญ บุญส่งให้ได้เป็นผู้นำ พอเป็นผู้นำแล้วไม่ประกอบด้วยปัญญา ต้องตั้งปุโรหิตาจารย์ นะ ปุโรหิตาจารย์คืออะไร รัฐมนตรีผู้ช่วยที่ปรึกษาอะไรเยอะแยะหมด <laughs> มาจากอะไร ให้เราได้เข้าใจตัวนี้สร้างเหตุนะฮะ สร้างเหตุ บุญคืออะไร กุศลคืออะไรตอนนี้เรากำลังเรียนอะไรครับมหานะฮะไม่ใช่กุศลธรรมดานะมหานะครับ <coughs> ชั้นสุดยอดแล้ว มหากุศลนะ แต่เป็นกุศลชั้นกลาง สูงสุดคือมหากุศลจิตดวงที่หนึ่ง ลองลงมาอีก7อันดับให้เข้าใจไว้อย่างนี้นะ เราจะทำบุญอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยเราเรียนเอาไปวัดดู เอาไปวัดดู <coughs> แล้วพยายามเนี่ย สูตรทำบุญของชีวิตเราอ่ะ จะเอาระดับที่ใดดี1 2 3 4 5 6 7 8และจะมีระดับ นะศึกษาไปครับตกลง มหากุศลจิต ดวงที่3 นะฮะ
สี่แล้วครับ
นะ
ไปดวงที่สี่แล้วครับ หมดดวงที่สาม
ดวงที่สามกำลังจะเทียบให้ฟัง ไปดวงที่สี่แล้ว ผมยังไม่ขึ้นดวงที่สี่เลย ผมกำลังจะเทียบให้ฟังอุตส่าห์ยกตัวอย่างนะ เป็นผู้นำแต่ขาดปัญญาเนี่ยมาดวงที่สามนะ เดี๋ยวดวงที่สี่เป็นผู้ตามแต่ขาดปัญญาอีก เข้าใจไหม อย่ารีบไปที่แม่ เวลายังเหลือเยอะนะฮะ อยู่อย่างรู้อยู่อย่างเข้าใจ เรียนอย่างรู้เรียนอย่างเข้าใจเนี่ย นะผมตั้งใจนะฮะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่พิเศษ ไม่จบได้ง่ายๆเราจะจบด้วย รู้ถูกและก็เข้าใจถูก ไม่เคยยกตัวอย่างมาเลยนะฮะ ว่ามหากุศลจิต8คือบุคคล8จำพวก เกรด1เกรด2เกรด3เกรด4เกรด5เกรด6เกรด7เกรด8เราได้ความรู้ตรงนี้แล้วอันนี้เหตุ เราไปดูผลนะเรารู้ทันทีว่าเป็นคนเหมือนกันแต่ทำไมจึงไม่เหมือนกันมีปัญญาเหมือนกันแต่ทำไมไม่เหมือนกัน ดูจากเหตุสิครับผลมันฟ้อง ดูจากผลสิครับเหตุมันฟ้อง อ้าวตัวนี้เรียนเหตุซะก่อนน่าตกลงยังอยู่ดวงที่สามนะ แหมแจ้วเลยดวงที่สี่แล้วสี่แล้ว อะไรกันนักหนาเนาะ ดวงที่สามเนี่ยเปรียบให้ดูดวงที่หนึ่งดวงที่สองดวงที่สามเหมือนดวงที่หนึ่งแต่ขาดปัญญาถูกต้องไหมครับ ดวงที่หนึ่งนะมีสมนัตมีปัญญาเป็นอสังขาริกสุดยอดเลย ดวงที่สามนะเป็นสมนัตไม่มีปัญญาแต่เป็นอสังขาริกเทียบกันสิครับเกรดที่สามเนี่ย นะมีเกรดเท่ากับดวงที่หนึ่งนะ แต่ว่า เวลาดำรงตำแหน่งผลของกุศลให้ผลแล้วเป็นผู้นำแต่ขาดปัญญาเห็นไหมครับ ก็ขาดปัญญา พอขาดปัญญาปุ๊บต้องมีที่ปรึกษาแล้ว ที่ปรึกษามันน่าจะใหญ่กว่าเรานะเพราะมันมีปัญญา ไอ้เราเป็นใหญ่แต่ไม่มีปัญญาไอ้พ้นมีปัญญาแต่ไม่ได้เป็นใหญ่มีเหตุอีกเหมือนกันครับเอาเดี๋ยวเจอนะครับ นะ เอาตกลงอักษรย่อ นะ ญาณวิปยุตนะ ญาณะตามด้วยวิ ญาณะตามด้วยวิเรียกว่าญาณวิปยุตนะ สมนัตญาณวิปยุตอสังขาริก ดวงที่สี่เหมือนดวงที่สามนะฮะ ดูนะครับ โสมนัส ญาณวิปยุต แต่เป็นสสังขาริกเห็นไหมครับ โสมนัสนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาเบิกบาน แต่ขาด ปัญญา แถมเป็นผู้ตามเขาอีกด้วยไม่ได้เป็นผู้นำ เขาเรียกว่าหุ่นให้ นิสัยเป็นไงฮะ ไม่พอ เอาหุ่นให้มาดดีนะ หุ่นให้มาดดีราศีเข้าท่า แต่ผลปรากฏว่าปัญญาไม่มีวาสนาเป็นผู้นำก็ไม่มี นี่แหละครับ นะ วาสนาของคนเราเนี่ย หุ่นก็ดีแต่เสียเดียวโง่ <laughs> พูดอย่างนี้มันเจ็บไหมฮะ เพราะไม่มีปัญญาก็เรียกว่าโง่อยู่แล้วนะฮะ สมนัสเนี่ย ทำบุญด้วยสมนัสเนี่ยทำให้หุ่นการดียิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานเห็นแล้วก็ น่าจะเป็นผู้นำได้ นะแต่ผลปรากฏว่าวาสนาไม่ได้เป็นผู้นำ นะเพราะทำบุญด้วยสสังขาริก วาสนาไม่ได้เป็นที่ปรึกษา นะเพราะ เป็นญาณวิปยุต ฉะนั้นบุคลิกดี นะเป็นผู้ตาม นะ แล้วก็ขาดปัญญา บุญอย่างนี้ก็ เป็น ส่วนหนึ่งที่เขาทำกันอยู่คนมีปัญญาแล้วเขาจะเลือกได้ คนมีปัญญาเลือกทำบุญได้นะครับ เลือกทำบุญได้ บุญใดควรจะให้มีผลอย่างครบสมบูรณ์ อยู่ที่ จิตใจนะครับสมนัส อยู่ที่จิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาอยู่ที่จิตใจตัดสินใจเองไม่ต้องปรึกษาใครไม่ทำตามคำสั่งคำขอร้องจากใคร ตัดสินใจตัวเองครับ พระเจ้าจักรพรรดิไม่มีที่ปรึกษานะฮะ ไม่มีหรอกครับ พระราชามหาสัตว์บางองค์ต้องมีที่ปรึกษาไม่ใช่ฝ่ายเดียวหลายฝ่ายมากยิ่งมากฝ่ายยิ่งปัญหามาก พระพุทธเจ้าของเราในครั้งที่สร้างบารมี ยังไปเป็นปุโรหิตาจารย์ของพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินก็โทษนะโง่แสนโง่ จะทำอะไรก็ต้องอาศัยพระเจ้าเป็นเช่นมโหสถ นะมโหสถ พระเจ้าแผ่นดินเป็นไง ต้องอาศัยมโหสถตลอดแต่ไม่ค่อยจะเชื่อมโหสถหรอก เชื่อสี่อาจารย์เนี่ยลองศึกษาดูเถอะ และในที่สุดไปไม่รอดต้องอาศัยมโหสถทั้งหมด เพราะมโหสถนั้น เป็นปุโรหิตเป็นที่ปรึกษาคนเล็กเด็กกว่าเขาที่สุด นะลองศึกษาดูพระเจ้า10 ชาตินะท่านทั้งหลายครับ พูดถึงศรัทธานะ ผมอยากให้เราอ่านเรื่องพระเจ้า10 ชาติ คนอ่านเรื่องพระเจ้า10 ชาติแล้วเนี่ยทุกคนนะต้องปรารถนาเป็นพุทธเจ้าหมด เพราะมันมีศรัทธาเกิดความเชื่อเกิดความเลื่อมใส เวลาถึงความทุกข์ยากลำบากขึ้นมาคิดถึงมหาโพธิสัตว์ลำบากยิ่งกว่านี้อ้าวไปได้ ความทุกข์ไหลมาท่วมทับมากมายคิดถึงพระโพธิสัตว์ขึ้นมาอ้าว นะต่อสู้ปัญหาต่างๆไปได้ทั้งหญิงทั้งชายนะอ่านนะครับทั้งหญิงก็มีสิทธิ์ที่จะปรารถนาเป็นโพธิสัตว์ได้ทั้งชายก็มีปรารถนาเป็นโพธิสัตว์ได้ปรารถนาเถอะครับไม่ต้องอายใครหรอก ถ้าท่านไม่ตั้งความปรารถนาท่านอายมดนะฮะ มดยังตั้งความปรารถนาเป็นพุทธเจ้าลองคิดดู เราไปอ่านประวัติครั้งที่พระเจ้าเสด็จมาจากสวรรค์ เทวโลก <laughs> แหมเผลออยู่เลย <laughs> ลงจากเทวโลกชั้น ดาวดึงส์ ลงที่สังกัสสนคร ด้วยพุทธานุภาพทำให้มนุษย์เห็นสัตว์ในอบายสัตว์ในอบายเห็นมนุษย์มนุษย์เห็นเทวดาเทวดาเห็นมนุษย์เห็นสัตว์เห็นกันหมดแม้ มดก็เห็นครับ มดทึ่งในพุทธานุภาพ แม้มดสักตัวหนึ่งจะไม่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ายังไม่มีเลยนะฮะ นั้นมนุษย์ไม่ปรารถนาเป็นพระเจ้าอายมดนะฮะ จริงไหมครับ อายมดปรารถนาเถอะครับเป็นบุญ หน้าเบื้องหน้าต่อไปอาจจะได้ไม่ไร้พระพุทธเจ้าไม่ว่างจากพระพุทธเจ้าครับ ตั้งความปรารถนา แต่ว่าวิธีการตั้งความปรารถนาเนี่ยศึกษาประวัติของพระเจ้า10 ชาติ500 ชาติอ่านแล้วจะทึ่ง ท่านจะมีศรัทธาท่านจะมีสติท่านจะมีวิริยะท่านจะมีขันติอะไรต่างๆเป็นมรดกของชีวิตเรา นะ เป็นมรดกของชีวิตเราครับ อ้าว มหากุศลจิตดวงที่สี่ นะดีอย่างเดียวสมนัส แต่ขาดปัญญา แล้วก็เป็นผู้ตามไม่ได้เป็นผู้นำเป็นผู้ตามด้วยขาดปัญญาด้วยแย่แล้วจริงไหมครับ ที่จะยิ้มสวย <coughs> ยิ้มหล่อขนาดแต่ ไม่มีปัญญาก็แย่แล้ว น่าแย่แล้ว ต่อไปค่าดวงที่ห้า <coughs> ท่านจดดวงที่หนึ่งไว้เปล่าครับ ดวงที่หนึ่งกับดวงที่ห้าต่างกันตรงไหนครับ เอาวงกลมมาดูดิ วงกลมเนี่ย นะ เอาวงกลมมาดูก็ได้เอา ต่างกันตรงไหนฮะ ต่างกันตรงอุเบกขากับสมนัส ดวงที่หนึ่งเป็นสมนัสดวงที่ห้าเป็นอุเบกขา นอกนั้นเหมือนกันหมด ฉะนั้นวันทำบุญที่เราตั้งใจจะเป็นมหากุศลจิตดวงที่อย่าเผลอเฉยแล้วนะ อ้าวอย่าเผลอเฉยแต่ละใช่ไหม ลืมไป เกิดเฉยเป็นอุเบกขาเลยแต่นี้ล่วงไปถึงดวงที่ห้าเนี่ย มหากุศลดวงที่ห้า เป็นเหตุให้ได้ มหาวิบากดวงที่ห้า เดี๋ยวเราเรียนถึงมหาวิบาก อีก8ดวง เรียนเหตุแล้วต้องเรียนผล รู้เหตุรู้ผลทำบุญเลือกได้ท่านอะไรครับ นะอนาคตนี้เราเลือกได้นะครับ อนาคตนี้เลือกได้แม้ปัจจุบันเนี่ยจะอยู่อย่างทุกข์อย่างลำเค็ญเข็ญใจ เมื่อวานนี้มีนักศึกษาท่านหนึ่ง อาจารย์ขาหนูเนี่ยกลุ้มใจทำไมนะ สามีเขาไม่ให้หนูไปปฏิบัติ เขาให้มาได้แค่วันที่นี่วันเดียว เห็นไหมครับ บอกหนูทำใจสิลูก ได้แค่นี้เอาแค่นี้ไปก่อน ตอนนี้เราต้องใช้หนี้เขานะ เราต้องใช้หนี้เขานะ เป็นภรรยาเนี่ยมีหนี้นะ สุภาพสตรีจำไว้นะเป็นภรรยาเขาเนี่ยมีหนี้ครับ ต้องมาใช้หนี้เขา ในการจะพ้นจากเป็นภรรยาก็คือต้องใช้หนี้เขา หนี้อะไรหนี้เงินหนี้ทองใช้ด้วยเงินหนี้ทองได้ครับแต่หนี้กรรมเนี่ยมันจะใช้ด้วยอะไรถ้าไม่มีปัญญาใช้ไม่หมดเลยครับ ไม่มีปัญญาใช้ไม่หมดเลย นะ นั้นตอนที่เกิดมาไม่มีคู่เนี่ยสบายเลย ทำใจสบายเพราะเราไม่มีหนี้ <coughs> อ้าวแล้วมาเกิดทำไมมาทำบุญเนี่ยโอ้อิสระเป็นราชสีห์ใช่ไหม <laughs> มีครอบครัวก็คือวัวเทียมเกวียน <laughs> ไปไหนก็ต้องลากไปด้วยนะใช่ไหมถึงเขาไม่ไปด้วยก็สั่งกลับแต่วันนะ <laughs> แย่แล้ว <laughs> มีครอบครัวก็เหมือนวัวเทียมเกวียน <laughs> ไปไหนก็ต้องลากไปด้วย พะลงพลังห่วงหน้าห่วงหลังแล้วบรรทุกอีกเท่าไหร่ลากจะไม่พอนะบรรทุกอีกต่างหาก เป็นโสดที่ดีเหมือนราชสีห์ครองตน สบายนะสบายสบาย แล้วอะไรป่ะ มีคนถามผม ทำไมจึงมีคู่ไม่ได้ เป็นชายก็หาเมียก็ไม่ได้มีเขาเอาด้วย เป็นผู้หญิงก็หาสามีไม่ได้มีเขาเอาด้วย นั่นอย่างหนึ่งครับ มีคนมาขอเลยเขาไม่เอาไม่แต่ง นะ ผู้หญิงก็อยากได้แต่ผู้ชายเขาไม่ชอบเขาจะอยู่เขาเฉยๆอันนี้มีที่มาหมด มีธรรมะหมดอันเกิดมาแล้วไม่ได้แต่งงานไม่มีคู่ครองเกิดมาทำไมมาทำบุญ หมดหนี้หมดสินแล้วหาทำบุญเป็นทุนต่อสิครับ แล้วแหมทำบุญอย่างราชสีห์สบายไหมเนาะ ไม่ต้องลากเกวียนมาทำบุญด้วย ลากเกวียนมาทำบุญด้วยนี่มันโอ้โหพลุงพลังเยอะแยะเขาบอกให้กลับแต่วันก็ต้องกลับ อย่าไปนานนะเอาไปไม่ได้อีกแล้ว <laughs> สารพัดเลยครับ นะ นี่ผมก็เผลอไป <laughs> เลยเป็นนักบรรยายแบบบัวเทียมเกวียน <laughs> กันไปก่อนอย่าว่าผมอาจารย์แล้วทำไมไม่นะ <laughs> กีดกันเขาสิไม่ใช่หรอกครับ ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนพอเรียนแล้วมันนึกได้ทีหลัง <coughs> ทำไมหาคู่ครองไม่ได้ ถ้ากรรมไม่ดีเพราะเคยกีดกันเข้ามานะฮะเพราะเคยผิดศีลข้อกาเม กรรมมันเยอะครับ แต่ในทางที่ดีสวยก็สวยแต่ใจมันไม่อยากจะแต่งงานใครมาขอก็ไม่เอาไม่เอาอันนั้นเขาอธิษฐานเขาไว้ นะเขาเห็นโทษของการครองเรือนแต่เขาที่เขาต้องเกิดมาเนี่ยเขามาหาบุญเพิ่ม มาหาทางออก นะ เพราะนั้นสตรีบางคนทำบุญเยอะแยะเลยอธิษฐานจิตขอให้ได้เกิดเป็นเทพบุตรอ้าวเป็นเทพบุตรด้วยอำนาจของ กุศล พอเป็นเทพบุตรแล้วไม่ประมาท ไม่เผลอเดี๋ยวกลับมาเป็นผู้หญิงอีก ต้องระมัดระวังอีก เพราะเป็นผู้หญิงด้วย ทุพละกุศล เป็นผู้ชายด้วยพละกุศล ในทางที่ดีนะให้เข้าใจไว้ แต่ในทางที่ดีก็เรื่องผลของบาป ผลของอกุศลตามหลังมาให้ผล เพราะกรรมเนี่ยให้ผลทั้งในไปสนธิการและประวัติการที่เราจะเรียนข้างหน้าเนี่ยนะครับเอาตกลง มหากุศลจิตดวงที่5เข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ เข้าใจแล้วจบ เดี๋ยวเราพบกันในดวงที่6ต่อไปครับสวัสดีครับ ครับในส่วนที่มีความแตกต่างกันเนี่ย ท่านผู้ชมจะต้องตั้งข้อสังเกต ดวงที่1ถึงดวงที่4เป็นโสมนัสทั้งหมด ส่วนดวงที่5ถึงดวงที่8เป็นอุเบกขาทั้งหมด ถ้าเราจะจับคู่กัน จะพบว่า ดวงที่1กับดวงที่5แตกต่างกันตรงที่เวทนา ดวงที่2กับดวงที่6ก็แตกต่างกันที่เวทนา ดวงที่3กับดวงที่7ก็แตกต่างกันที่เวทนา ดวงที่4กับดวงที่8ก็แตกต่างกันที่เวทนา นั่นหมายความว่า ความแตกต่างกันนั้นสามารถจะจับเป็นคู่คู่คู่ได้ นะ มีสมนัสเวทนาสสี่ดวง มีอุเบกขาเวทนาสสี่ดวง มีญาณสัมปยุตสสี่ดวง มีญาณวิปยุตสสี่ดวง เป็นอสังขาริกสสี่ดวง และก็เป็นสสังขาริกสสี่ดวง งวดนี้ออก4 4 4 เป็นไงครับวิธีจำ <laughs> ออก4 4 4และ4 เอาลองหาดูนะครับ ยังอธิบายไม่ครบ แต่สรุปให้ฟังเพื่อจะได้เห็นว่า ง่ายนิดเดียว นะ <laughs> มีเสียงตะโกนมาบอกยากมาก <laughs> ง่ายนิดเดียว
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะและศรัทธาของคุณพยุงดีเขียวและครอบครัวศรัทธาของคุณสนั่นแทนรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วก็คืนนี้เวลามันหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสมแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงและศรัทธาของเด็กชายชาลีโรจน์นาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณพยุงดีเขียวและครอบครัวแก่คุณสนั่นแทนรอดพร้อมทั้งท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลายอยู่ในใจกายทุกคน คิดไม่ออก